มาเนี่ยหลายอันงงเลยมาเนี่ยหลายกล้องหลาย
นี่พี่น้อง
หลายกล้องหลายให้แพงงงแล้วพี่น้องค่ะ เกิดอะไรขึ้น ยางไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ก็ตามมา หรือว่าหนูต้องมัดแบบ
นี่พี่น้อง
เออ มันคือแค่สูงไม่ออก
ไม่ออก <laughs> ไม่ออกคำวัด
เออ ไม่ออกธรรมชาติเก่ายังมา
<laughs>
มีนาสกาเลยนะ
แน่
มัดผ่าที่ยังอ่อนผ่าขาเขาจะไปวัดเลย
เออ
หาแนวมาไปค่ะพี่น้องอย่ารู้ไม่แนว
ว่าสิยังน้ำทันที่บ่ซื้อ
เป็นเป็นว่าสั่งไหมพี่น้อง เดี๋ยวพี่อาร์มแม่หมูก็จะมาถ่ายมาสัมภาษณ์น้องแพง เอาแล้วเอาแล้วคิดยากแล้วจะได้ออกซื้อ
ใส่ปลาแดกปะ
บะหมี่ครับ
เอา
เด็ดนะ อ่าห้าสิบ
เด้ร้านพุ่นเด้บ่มีติประเดี๋ยวที่ตั้งเห็น
เดี๋ยวมาเอานะคะ มาแล้วมาแล้ว อ๋อคือให้เราเตรียมใช่ไหมคะ
อืม อันนี้ทีมเบื้องหลังได้นี่
ใช่เราเตรียมตัว
นี่ทีมเบื้องหลัง
เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังเชื่อมไม้เชื่อมเหมือนนั่นเพิ่นอยู่
เออ
เดี๋ยวเบื้องหลัง
นี่พี่น้อง
มาหอดกล่องกับจับรวด นี่แล้ว ต้องมาตะเวนตัวมันได้จังงั้น
อืม
เพิ่นจังค่อยได้ถ่ายเฮา
เบื้องต้นอ่ะ
เออ
นั่นล่ะย้ายหยังก็
อืมตะบก
ส้มตำยายเพิง
เออ อันนี้บักม่วงเยอะเพิ่น
นี่ส้มตำย้ายหลิว
ว้า
ตอนตอนเน้นเน้น
ตอนเน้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 นตอน
เราเน้นกินตอนเนาะ เราบ่ได้เน้นกินเครื่อง อืม
โอ้น้ำลายแตกพี่น้องน้ำแบบเดียว น้ำลายแตก
นี่พี่น้อง
มาเจอสวัสดีครับ
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องต้นหลิวนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องฮักแพงคร
อืม
สวัสดีค่ะน้องต้นหลิวค่ะ
ับ
เอา
อ่ะ
สวัสดีค่ะ น้องฮักแพงวรัญญาพรค่ะ
สวัสดีครับพ่อเติงครับผม
อ๋อ
เอาละ
พญาเติง
เอาเดี๋ยวโอ้ย
พญาเติงแล้วก็สิอุดมสมบูรณ์เนาะ
อ่า วันนี้มาเจอฮักแพงนะครับสัมภาษณ์วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนช่องนะครับสาวน้อยดับเบิลโจสัมภาษณ์น้องฮักแพงครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเพจนะคะเพจสาวน้อยลำเพลินอันนี้ชื่อเองก็ได้
นี่พี่น้อง อันนี้เป็น
อ่า
เบื้องหลังค่ะพี่น้องค่ะ
ข้าวเนาะ
อันอันนี้ไหม
ไม่ไม่
โอ้ไม่น่ารักเนาะ
ดับเบิลโจ
อ่าสวัสดีนะคะสวัสดีเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะแล้วก็สวัสดีพี่อาร์มนะคะพี่อาร์มเป็นแอดมินใหม่มันบอก
แม่นครับ
สุดยอดเลย ฝากติดตามนะคะเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะทุก
อืม
ครับ
ความเคลื่อนไหวนะคะจะอยู่ในมือพี่อาร์มนะคะ
ครับ
อืม
บัดนี้สัมภาษณ์ครับ
อ่า
มีความรู้สึกจังไงครับได้มาเล่นสาแก้ว ครั้งแรกเลยไหมครั้งแรกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
สาวน้อยสาวน้อยมันโชว์
อืม
รู้สึกว่าคุณครูดูแห้งค่ะ
เราใช้เวลาเดินทางจากบ้านเข้าจากสารคามมาเกือบสามเกือบสี่ร้อยกิโลเนี่ย
แม่นะคะ
ทำไมลูก ครับผม นี่นะครับ
ใช่
มือมือนี้ หลังจากพี่น้องได้เห็นอ่าได้เหรียญแท่นพี่ก้อยเลยครับ รู้สึก เมื่อนั้นนางเบิ้งอยู่พี่น้องผมนางเบิ้งอยู่โอ้เก่งคือว่าเก่งพัฒนาเก่งเก่งขึ้นหลายพี่น้องครับล่ำกับล่ำกับเป็นล่ะล่ำไส้กับเก่งล่ะ
ครับ
อ่า
พี่รู้น้องอายุเท่าไหร่
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดขวบค่ะสิบเจ็ด
อืม
รุ่นลูกสาว
ขวบ
โอ
พ่อติ๊ก
อ่า
้
ค่ะพ่อติ๊ก
ครับกับพ่อ
พอดี
พ่ออา
ลูกสาวลูกสาวครั้บผมพ่อติ๊กกับพ่ออาร์ม
โอ พอพอห้ามสิ
โอ้ยระวังรถ
ปาด
เออ ตะหลิวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบปีนี้ค่ะ
ยี่สิบแล้ว
อีกว่ากี่มือหนึ่งได้พ่อพ่อต้อง
นี่
happy birthday ได้นี่
ได้ได้ครับได้ครับครับครับ
เออ
เออเอา
นี่นะครับน้องฮักแพงถือว่าเป็นศิลปิน new gen ที่กำลังมาแรงฮักแพงวรัญญาพร
เอ
นะครับผม
บ่แม่นค่ะนักร้องสาวเสียงปลากางแยงฮักแพงวรัญญา
๊ ไป
โอ้ยไม่หลอนไม่หลอนบอก
เออ
วันนี้ได้อะไรอีก
วันนี้ได้อะไรมาบ้าง
เสื้อในกรอบค่ะแล้วกันยำบักม่วง
โอ
ตามพ่อ้ค่ะว่าอั่นพ่อใส่ปลาแดกบ่ค่ะโอ้ร้านพ่อบ่มีพะนะกันเลย
ก็อีหลาไปร้านนั้นอีหลาจะไปสร้างตำบักหุ่งแล้วลูกมันไม่ได้ขายตำบักหุ่งนะ
เป็นขายอะไร
ขายส้มตำ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เงียบ
ตลกเขาก็ได้
มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดยังวะ
เอ้า เถียงบอกมาเบิ่งอันไปที่มาเชีย
อ่า
นั่น
เบิ้งหนูสิอ่านสู่ฟัง
เพิ่นขายหยัง เพิ่นขายหยังเอา
เพิ่นขายหยัง
ฮะ
ตำส้มค่ะ
ส้มตำ
ตำส้ม
ส้ม
แม่ค้าขายหยังค่ะ
ตำบักหุ่งแม่ตำบักหุ่ง
ตำบักฮุงว้า
โอเคครับ
สรุปตลกบ่ได้เล่นทั้งหัน
เดี๋ยวเอาสาราก่อน
เออเอา
อ่ะมาน้องฮักแพงนะครับตอนนี้เป็นที่จับตามองของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่า
แม่
ว้าโอ้ย
น้องฮักแพงจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี ไหมครับ
เออ
ตอนนี้มีไหม
มี
สำหรับหนูหนูบ่มีอหย่างที่แบบ
มีชุดไหม
มีอย่างที่หนาเบิ่งค่ะ แต่ว่าหนูอ่ะเฮ็ด
อ่า
อ่า
ทำทุกบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้แบบเฮ็ดให้มันดีที่สุดแล้วค่ะ
ได้
อ่าอันนี้
อันนี้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์จากพ่อพ่อแม่แม่นะ
อ่า
ครับผมเดี๋ยวกับมี่กับซิมี่ปรับเปลี่ยนโชว์ใหม่ๆพอเขาต้องฤดูกาลหนึ่งเขาต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะลูกเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็ซิมี่ฝากพี่ฝากน้องนะครับ
ครับ
ช่องสาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากให้กำลังแรงใจน้องฮักแพงวรัญญาพรได้นะครับ
ให้น้องฮักแพงฝากถึงพ่อแม่แม่เอฟ
อืมแม่นะน้องฮักแพงฝากนะ
ซีด้วยอ่า
อืม
ค่ะก็ฝากนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซีทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็น
นี่แหละพี่น้อง
เอฟ ซี สาวน้อยนะเพื่อโชว์ค่ะ เอฟ ซี พี่ก้อย เอฟ ซี พี่มิว เอฟ ซี พี่คำแคนพระเอกนางเอกนะคะพี่ๆทุกคนในวงค่ะ ฝากติดตามน้องไม้แน่ด้วยค่ะฮักแพงวรัญญาพรบ่ไม่ดอกค่ะมาแปดเดือนเก้าเดือนแล้ว แต่ว่ากะเป็นน้อง
อืม
new gen ในวงนะคะกะรับหน้าที่แดนเซอร์ค่ะหมอลำโอ้ยอย่างก็อัน
ศิลปินเออ
ศิลปิน เดี๋ยวจะเป็นคอนวอยค่ะตอนนี้
เอา
ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากให้กำลังใจนะคะอีหยังบ่ดีบ่ควรจะบอกติได้ค่ะติชมได้นะคะพร้อม
เอออ่า
พร้อมสิปรับปรุงให้ทุกๆอย่างค่ะ
โอเคครับโอเค
นี่นะครับความน่ารักของน้องๆ
สุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะมีอะไรมาฝากนะคะพ่อติ๊ก
ครับครับ
อ่า
ชอบไหมชอบไหมบอสชอบไหม
เอาขาเอาขาก็แขนไปน้ำกันที่ละบ่
โอ้ยมันกับเบิ่งพ่อเนี่ยสูตะกูพ่อจะไม่ที่กับบ่เสียมวย
เออ
ชอบไหม
ชอบมะ
ชอบ
เต็น
ให้ไหน
รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยค่ะพี่ชอบมาชอบมา
ชอบมาชอบมาเออ
<laughs> ชอบมานะคะ ชอบมาหลายๆผลงานเพลงค่ะในในสคริปต์ของเรานะคะ ปรับเปลี่ยนไปตลอดค่ะ ฝากนะคะฝากติดตามนะคะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็อย่าลืมมาเบิ่งหน้าเวทีค่ะ จะได้ชมบรรยากาศสดๆนะคะและจะได้รับรู้รสชาติถึงความความมวล
ครับ มวน แมนครับ
ค่ะ ความ
มื้อนี้ล่ำเต็มฉากพี่น้อง
เต็มฉากสอดแจงบ่พ่อ
สอดแจงจังปังพี่น้องครับ
สอดแจงอีก
ว้าย
เบิ่งเด้
แล้ว
สอดแจ้ง
อพี่น้องเด้อสอดแจงจังปัง ครับแล้ว
ได้ไปจ้ะ
อย่าบอกว่า
ขอขอบคุณน้องฮักแพงด้วยก็แล้วกันนะครับ
เออพี่น้อง
ผม
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
เอาแปดนาทีไว้เด้อ
ขอบคุณ เอฟ ซี น้องฮักแพงนะครับที่เป็นกำลังใจให้พ่อติ๊กสม่ำเสมอมานะครับ ขอบคุณทางไปทาง
ถ้าการแพ้กันพ่อ
อ่า ฮักกันเพื่อนกันขอบคุณไปทางแม่เอมี่ด้วยนะคร
คัรับบ๊ายบายสวัสดีคัรับ
บขอบคุณคร บ
พ่อของพ่อวันนั้นเจ็ดนาทีอยู่เด้โอ้วันนั้นแปดอยู่
ครับ ไปแล้วล่ะเอ๊ ไปเลยได้ย่ำบ่ลูก
น้ำบักม่วงพ่อยัง
ย่ำหมักม่วง ให้
นี่หนูทำการดีลกันก็ตากล้องไว้แล้ว
อ่า
ขอลูกสวยๆจ้าเลี้ยงน้ำโคกแก้วหนึง
อืม
ดูน้ำด้วยค่ะ อย่าอย่าไปดิวให้เราลำบากใจไหลาย
อืม อ่า
ถ่ายถ่ายอยู่แล้ว
โอเคครับโอเคครับ อ่านี่นะครับพี่นะครับพี่น้องครับผม
โอ้มีแต่หอยแมว เด็ก
โอเคครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจครับไปเสียอามเฮา มีอีกผู้หนึ่งไปถ่ายเขาแล้วไป
แมนไป
อันนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปถ่าย อีกนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับเออ สวัสดีครับเดี๋ยวเขาไปพุ่น ไปไปมิกดีกว่า
อ้าวสวัสดีจ้า
อ่ะไปไปมิก
จ้ะ
ไปหลังมิกดีกว่าจะแบบสัมผัสนั่งสัมผัสเลย
โอเค
ไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ โอเค สำหรับมือแรกครับพี่น้องครับฝากพี่น้อง มาติดตามกันหลายๆนะครับพี่น้องครับมาดูสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าจะสวยงามอลังการขนาดไหนครับฝากพี่น้องชาวสระแก้ววัฒนนครนะครับให้กำลังใจครับสวัสดีครับ